ถามดูก่อนว่าเขาเสียวกันหรือยัง ถ้าเกิดเขาบอกว่าเสียวแล้วก็เลิกเล่น
ถ้ายังไม่เสียว
เล่นต่อ
ขบวนเสียวหรือยังครับ
ยังมีหน้าไปถามว่าเสียวยังครับเล่นกอบแกกกอบแกกแถวบ้านผมเรียกว่าเล่นแบบอนุบาลอย่างเงี้ย เอาตัวไหน
เดี๋ยวก็เอาไอ้ตัวนี้เลย
ไม่เสียวก็เอาไอ้ตัวนี้เลยระวังด้วยระวังด้วย เราไปแล้วคุณหมอของเราแป๊บนึงครับไรตอนให้จระเข้ตัวใหญ่ตัวโตครับขึ้นสู่บัลลังก์แสดง ไอ้ตัวนี้ชื่อว่าอะไรนะหมอ
น้องอุ้ยอ้าย
น้องอุ้ยอ้ายนะครับจระเข้ตัวนี้มีชื่อว่าน้องอุ้ยอ้ายฮะเป็นจระเข้ตัวใหญ่ที่สุดในบ่อฮะน้ำหนักก็ค่อนข้างจะเยอะครับเกือบ300 กิโลกรัมความยาวอยู่ที่3 เมตรเศษๆฮะ ดูซิว่าคุณหมอของเราครับจะเอาขึ้นบัลลังก์แสดงได้หรือเปล่า มานี่จ้ามานี่จ้าน้องอุ้ยอ้ายจ๋า ว่าแล้วก็ชูกระชากลากหางออกมาครับเพื่อจะได้ต้อนให้จระเข้ขึ้นสู่บัลลังก์แสดง มานี่จ้าน้องอุ้ยอ้ายจ๋า เอาทำไมไม่เงยหน้าขึ้นมาล่ะ เอาไว้ระวังด้วยหมอจ๋าระวังด้วยระวังด้วยอาจจะไปไหนจ้าจะไปไหนมานี่มานี่มานี่ มาข้างบนข้างบนข้างบนเร็ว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 ไวไวให้ว่องให้ว่อง ไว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  ระวังระวังระวัง เฮ้ย ว้าย โอ้ งับตกอกตกใจอูแล้วก็ฟ้าร้องเดี๋ยวหมองับอย่างนี้ผมจะให้นักท่องเที่ยวทุกท่านเลยนะร่วมเล่นสนุกกับคุณหมอได้ไหม
ขอให้ลงเล่นกับผม
บ้าให้เรางับขนาดนั้นใครจะกล้าลงมาเล่น ความหมายของผมคือว่าอยากจะให้ทุกท่านนั้นเลือกฉากให้คุณหมอเล่น เห็นเล่นเองเองมาหลายฉากหลายตัวแล้วตัวนี้พิเศษได้ไหม จริงนะหมอถ้าเกิดเขาเลือกแล้วเล่นไม่ได้อายเขานะ
เอาเสียงส่วนมากสิ
จริงเหรอ
จริง
แขกผู้มีเกียรตินะคิดว่าอยากให้นักแสดงของเราเอาส่วนไหนของร่างกายยัดเข้าไปในปากจระเข้นี้ครับบอกมาได้เลยครับเอาอะไรดีครับ หัว เอาทำไมอ่ะ
หน้าม้าคุณ
เนี่ยถามเอาเองเอาถามเอาเองเอา
อยากให้ผมเอาส่วนไหนของร่างกายยัดเข้าในปากจระเข้ดีครับ
ชัดไหมเล่าเขาอยากเห็นที่หัวข้า
คนไหนอยากเห็นหัวยกมือหน่อยครับ
เอาทำไมต้องยกมือด้วยล่ะ
ยกน้อยไม่ได้นะครับมันอันตรายเอาเสียงส่วนมากนะครับ
เลือกยกสองสามคนละ
ถ้ายกสองสามคนผมไม่เล่นเลย
ไม่เล่นเลยเหรอ ยกเยอะๆทั้งอัศจรรย์ล่ะ
เดี๋ยวเล่นให้ดูเลย
จริงนะหมอ
จริง
ใครอยากให้คุณหมอของเราเอาหัวยัดเข้าปากจระเข้ครับยกมือหน่อยครับ โอ้ เยอะเยอะเยอะครับ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
คนที่ยกมือเมื่อกี้นะครับ
ทำไมล่ะครับ
ต่อแถวลงมาเล่นเองครับ
วายจะบ้าไงเท่งับขนาดนั้นน่ะ แล้วจะไปกลัวทำไมมันงับได้แค่ครั้งเดียว มันงับได้ครั้งเดียวจริงๆผมฝึกกับมือเลยนะไอ้ตัวนี้น่ะ เช็คดูเช็คดูเอา เอายังมีอีกเหรอก็นึกว่าหมดไปแล้วพัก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 อีก เอ้ยตายจริงๆคุณผู้ชม ไหวไหมไหวไหมอยากจะเห็นหัวถ้าเอาหัวเข้าไปได้นะเอาออกมาจะมีรางวัลให้เยอะเลยนะ จริงๆถ้าเกิดเอาหัวเข้าไปไม่เอาหัวออกมาก็จะเป็นเจ้าภาพให้อีกคนนึง เอารวมกันเลยรวมเป็นรวมเจ้าภาพเดียวกันเลยอ่ะ เจ้าภาพรวมเลยอ่ะ เอาแค่น้ำใจพอนะ เอาออกมาได้โอ้น้ำใจเยอะเลยแหละ จากตาชมให้ดีครับว่าคุณหมอของเราครับจะนำศีรษะเข้าไปเก็บไว้ในปากจระเข้ได้กันหรือเปล่าครับมันจะกัดจะงับคุณหมอของเราหรือไม่ อันตรายครับฉากนี้อันตรายครับเพราะว่าจระเข้งับเห็นนะฮะเราไม่ได้กดรีโมทแต่อย่างใดนะฮะ เรากันเล่นกันแบบสดๆกันเลยนะครับจระเข้ครับไม่มีตัดโกงตัดกามวางยงวางยาแต่อย่างใดจากตาชมให้ดีครับว่าคุณหมอของเราครับจะนำศีรษะเข้าไปเก็บไว้ในปากเจ้าจระเข้ได้กันหรือเปล่า จากหางบนสิจ๊ะ เราเวลาคุณหมอของเราครับกล่อมจระเข้กันสักเล็กน้อย อันตรายนะครับฉากนี้อันตรายครับเรารีบร้อนไม่ได้เลยนะฮะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านก็เหมือนกันครับนั่งอยู่ตรงนี้มีส่วนร่วมเหมือนกันครับอยากจะเห็นหัว ก็อย่าพากันนั่งนิ่งนั่งเฉยนะครับช่วยส่งพลังแรงเชียร์แรงใจครับมาให้จระเข้งับหัวคุณหมอของเราด้วยเถิด แค่โทษทีพูดผิดช่วยส่งพลังแรงเชียร์แรงใจมาให้คุณหมออย่าให้จระเข้งับหัวด้วยเถิดเอาแล้วจะไปไหว้ทำไมเอ๊ะ ทำไมพ่อแม่มีไม่ไหว้นะ
ใครจะไหว้จระเข้
เขาเห็นพนมมือขึ้นมาอยู่อะ นั่นสัตว์เดรัจฉานนั่นน่ะถ้าอยากจะไหว้จระเข้ไหว้ลูกไหว้เมียเหรอ
เลยเสียกระบวนท่าหมดเลย
ทำไมอะ
ทำไมเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยอะไรเนี่ย
รู้ว่ามีของดี
ก็มีของไงจะท่องคาถาไง
จะท่องคาถา กันอะไรอ่ะ
ไอ้จระเข้กัดเนี่ย
อ้าวหรือว่าการเมียด่า ออกการจระเข้กัดอ้าวท่องดังให้ฟังหน่อยท่านนั้นนะโอ้มีของดีก็ไม่บอกไม่น่าถึงไม่กลัวจระเข้
ฟังเลย
ดังๆ
สาธุ นะโมตัสสะนะนะอย่ากัดกันนะ
แค่นี้ มันก็ไม่กัดไม่งับแล้ว
ไม่กัดแล้ว
พูดเป็นเล่นไปหมอถ้าเกิดน้องๆหนูจำคาถาบทนี้ได้ไปเล่นจระเข้ที่พ่อแม่เลี้ยงไว้หลังบ้านทำไงล่ะ
ไม่ได้
พอท่องเสร็จโดดตุ้มลงไปในบ่อเลยทำไงอ่ะ
ไม่ได้มันต้องมาขึ้นครูกันก่อน
อ๋อต้องมาขึ้นครูก่อนค่าครูแพงไหมล่ะ
ไม่แพงเท่าไหร่
เท่าไหร่ล่ะไม่แพง
999 บาทเหล้าขาว
อ๋อเอาเหล้าขาวย้อมใจก่อนค่อยไปเล่น อ๋อมาทำน้ำมนต์ ดูซิว่าคาถาเขาจะขลังหรือเปล่านะครับจระเข้จะกล้ากัดกล้างับหัวคุณหมอของเราหรือไม่ ว่าแล้วก็เคาะล่างเคาะบนครับให้จระเข้อ้าปากที่อ้าปากขึ้นมาอีกหน่อยหาที่หาทางหาโอกาสหาจังหวะกันก่อน วนซ้ายทีขวาทีเอาละโยมมันจะตีเป็นเกียร์เอาของหมอที่ทำเป็นเอาตัวเอาที่ดังๆมาคุณพยาตัดสินใจนำศีรษะมาแล้วก็ค่อยๆยัดเข้าไปยิ้มหวานโบกไม้โบกมือด้วยเอาไป ยังอ่ะ โอ้โหสุดยอดโอ้หมอเดี๋ยวขออีกสักครั้งได้ไหมหมอขออีกสักครั้ง
ไม่ได้
เอาทำไมไม่ได้อ่ะ
คาถาผมได้ครั้งเดียว
แน่ถ้าครั้งที่สองล่ะ
ไม่ครับโรงพยาบาลแตกสิ
โอ้ครับเลยเหรอ
ครับเลย